เออ เออ
ไปไปไป
เออ สามีมันไว้ขามอยู่ฝั่งนั้นนะมั้งเนี่ย
ไว้นี่บ่อุ่นมาก
ซื้อผักไปใช้แกงนอได้ไหมล่ะ นี่
ไป
สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะสบายดีมือฝนตกพี่น้อง
อากาศเย็นเลยค่ะ
พอดี พวกเรากำลังสิพากันไปเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ฝนตกค่อนข้างจะแห้งแห้งทุกคน โอ้โห น้ำท่วมหมดทุกคน นี่ โอ้น้ำท่วมหนทางหมดเลยนี่
ทำอิ
ปาโถ
ทำอิไว้แบบฟ้าฝนซาแล้วเขายังไปแต่ว่าถ้าฝนซาบ่ซาจักเทื่อคือแบบ <laughs> เทื่อเลยจำเป็นต้องไปถึงนี้เนาะไป
ตั้งตั้งแต่พอเขาขามมาฟังนี่เธอนี่คือจิเป็นเธอว่าตกหนักสุด ตกหนักแล้วก็ตกหึงสุดนะทุกคน
ก็เพิ่งเป็นตอนสายตอนเราไปเบียร์ฝนตกอยู่เราก็กลับมาแล้วช่วงเขากลับมาเช้า แล้วเขามาอยู่เรื่องเราตกอีก
แล้วก็มาตกเติม
ระวังลมเด้ นี่อายว่าบ่เปียกนี่ยังหนองไว้อยู่เถอะ
อืมโอ้ระเบียงนี่ก็เปียกหมดเลยก็
มันฟ้าลมนี่ระวังก็ต้องมึนๆเกือบน้องนี่นะมึนน่ะ
นี่ อ่าชก เปียกมาเลยทุกคน กำลังสิพากันไปเลาะซื้อผักมาใส่เก่งเนาะ ซื้อผักกันนั่นแบบผักสะผักเนานี่ล่ะ
คือเนาะแต่วันนี้โอ้ รถผม บอกเขาดำยาก็แถวว่าแล้วก็บังคับโทนี่หันมาส่ง
เอ้ย
ไปซื้อผักละ
เอ้ย
คนโตคนใดก็บ่อยากบ่เศร้าจะกินจะกิน ก็เลยว่าจำเป็น
<laughs> น่า
<laughs>
น่า
ไป
ไปเฮ็ดจะได้
ไปก่อน มามาเข้ามาเลิกมือก็มืออาบ
ฝนตกกับพากันแข็งฝนแล้วก็
โอ้ยน้องเปียก
<laughs> นี่เขาบ่ขายติ
หาย
บ่ฮู้ว่าตลาดเขาจะสิเปิดหรือบ่เปิดนะพี่น้อง นี่
หาย
ฝนตกกับพากันแข่งฝนไปเลาะซื้อแนวอยู่แนวกิน <laughs> โอ
โอ้ยบึ้งอายไว้น่ะ
้แม่นี่ อ่าตัวน้ำท่วมหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะก็ค่ายค่าย โอ้หนาวมาก
ป้านี่
มัน มันระบายเพราะท่านแล้วหน่อยเนาะ มัน
คือจิแม่นน้ำระบายบ่ทันนะพี่น้องพวกเราก็บ่ฮู้คือกัน มันตกแบบนี้มากโอ้โธ่น่าจะ สองสาม ชั่วโมงน่าจะได้แล้วแหละ อุ้ย
ป่า
อ่า
အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးလားဒါတော့
โอ้ อีชื่อจ้ะ
อยู่ฝั่งนั้นก็คือเก่ากันมันคายอยู่เนาะ
บ่ฮู้
ไปไปฝั่งหันทางอยู่ฝั่งนั้นไป ลงลง
อีข้ามไปฝั่งนั้น
เอ้ากดกังแม่
กลางกันนะ เอ้ย เอ้ย
ไปไปไป
เอ้ย สามีมันไว้ขามไปฝั่งนั้นเลยมั้งเนี่ย
ไปนู่นก็ขึ้นมา
มาแล้ว ในวันที่ฝนตก
อย่าครับ
ย่างลุยน้ำไปเลาะซื้อผักเด้อ พอแล้วเดี๋ยวก่อนมาตลาดละ อ่า อืม โอ้สามีเป็นนี่ชื่อไหม ซื้อผักไปใช้แกงน้อใช่ไหมล่ะ
ว่าทำไงกินแกงเนาะ
เอาจ้ะ เอาจะพักเด้
สองอันเงินบ่เห็น ห้า
เงินฟองหลาย เอาเชิงตื้อมา
เอายัง
มือดู
มื้อน้องว่าน้อง เห็นอันนี้เราเพื่อมื้ออื่นเนี่ย
มีพอกัน
มื้อน้องอีตกไข่เจียว
อืมลืมไปว่ามีไข่อยู่ หมดแล้วเสร็จก่อน
ไป
ฮะ
ได้ละเด้อมื้อนี้ต้องดูแม่ไข่ที่คุณ
ฮะ โอ้โหแต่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  อ๋อ
บ่ฮู้ว่าอยู่เขตอื่นที่แบบประเทศไทยนี่แหละคนจะตกคืออยู่อันสมุทร
พวกพวกพวกเฮาบ่ฮู้เนาะทุกคนว่าอยู่ทางฝั่งนี่นี่เวลาฝนตกกว่านั้นแล้วมันเป็น แบบนี้คือกันหมดทุกเคสบ่
แม่
คือแบบ
อยู่สมุทรสาครมื้อนี้ฝนตกแห้งๆมื้อนี้วันที่ยัง
วันที่เช้าสอง
เอ็ด
อ่าเช้าเอ็ด มื้อนี้เช้าเอ็ดนะทุกคนนะ คือ ทั้งนี้นะแบบมันเบิ้งบ่เห็นดินเลยนะทุกคนแบบไปทางไหนก็มีแต่คอนกรีตมีแต่หั่น
น้องดูมันตก
เห็ดเข็มคือมี นางเพิ่นแวะเข้าไปชื่อเห็ดเข็มเดี๋ยวบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่มีนะทุกคน โอ้ โหนี่ นี่อู้ นี่ก็
นี่
ฮะ
ยี่สิบบาท
เปล่า เอ๊ะ
ไปแล้ว กลางก้นแม่ ยี่สิบบาทเนาะก็ว่า
ย่างไปแล้วก็ย่างลุยครับ ลงรถกันเนาะ อ่าสะดุด สะดุดไปยัง
สะดุดหัก
ไป
ใส่รถ
ไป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  อ่าเดี๋ยวเพิ่งรถมาลุยน้ำมา อ่า บรรยากาศมือฝนตกทุกคน อ่า
หัวบ่เปียกก็พอ
เบิ่งรถลุยน้ำกัน
ป้าโถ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 
ป้าเอาเรือมาขี่คือสิคักเนาะ กันกันแม่นยำน้อยเนี่ย
อู้หูแม่
เอากระตุกมาลุยน้ำ
เยี่ยมหน่อยแน่ไอ้จักเป็นแนวใดเนาะแม่นความคิดของเฮาแนวใดแบบซุอยู่หนทางเพิ่นดีทางเพิ่นก่อน อยู่เส้นทาง เยี่ยมหน่อยนะจักแนวใดเนี่ยแบบสู้น่ะนำเขาเฮือนนำท่วมบ้านน่ะคือความดีใจเนาะ
ก็อยากเล่นเนาะ
<laughs> เยี่ยมหน่อยนะ
กัน กันแม่นยำน้อยทุกคนเห็นนะนี่เอาตุกมาลอยละ นะอ๋อตก
สมแสะสมแสะมาแหละเล็กน้อยค่ะ
ฝนสิตกฟ้าสิแดดนั่นแหละเนาะ สังคมในเมืองก็คือยังพากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าทุกคนรวมทั้งพวกเฮานำ
ปานว่า ปานนี้อยู่บ้านนอกบ้านนาบ่เฮ็ดเวียกฝนตกเอ้า
นี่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 เบิ่งนี่
อิหยังอีก
โอ้บ้านนอกบ้านนาเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาฝนตกก็ยาดู
อ้า ฝนตกแล้วแฮงเฮ็ดกันนี่
บ่ยากัน
เออก็เฮาก็
เอาฝนตกก็ยา
บ่เซา
ฝนตกแห้งก่อนพักอยู่เถียงวะ
สมมุติว่า ปลูกนาน่ะอ้ายเฮ็ดเวียกนานี่บ่เซา
เออ เออ
อือ
มันต่างกันเนาะเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮามันเฮ็ดเวียกผัวบ่อยู่ห่ม อันนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกผัวอยู่ห่ม ฝนตกก็บ่ฮู้ฟ้าแดดก็บ่ฮู้
หอยเด้อบักหมื่นๆเด้
อ้ายกลับมาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นห้องขึ้นห้องแล้วก็ไปแต่งอยู่โฟกินเนาะ อันนี้ก็ น่าจะซ้ำนี่ล่ะ อี พี นี้ก็ได้ <laughs> พอดี
สั้นๆเนาะ
เห็น อันนั้นนะนี่สามีเปียกหมด
ว่าบ่เปียกก็พอว่าสระผมมื้อวานนี้ล่ะมื้อนี้บ่อยากสระแล้ว
แม่หลังเสือเปียกหมดพากันลุยฝนไปนะ
เราดำเองก็กดไว้นี่ก็ ป้า
แบบ หาก็เคยเห็นพี่น้องน้ำท่วมหนทางน้ำท่วมมันนั่นอยู่ทางฝั่งนี่
ก็ตั้งแต่เฮามานี่
ตั้งแต่เฮามาคือนี่ล่ะฝนตกแห้งเนาะ
แม่นเฮามาก็ตกอยู่แต่ว่าตกบ่แห้งหรอกแบบ
คือคือชื่อแม่นน้ำระบายบ่ทันหรือว่า
บ่มันฝนตกมันตกแห้งโหดอยู่
แนวใดนี่ก็บ่ฮู้คือกัน
มันก็อ้างดู
มันตกแห้งตกแห้งแล้วตกติดต่อกันน่ะทุกคน
มัน จนมืดหมดเลยเนาะโอ้ยมัวหมดเลย โอ้มื้อคืออีชอบซึนชอบใส่
คืนนี้นอนคือจิม่วนสุด
แม่น แต่ว่าตะกี้ตอนเฮาบ่เอาของมานี่ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแล้วอยู่ในห้องนี่อ้าวจักจะรู้
แล้ว แม่น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นจะเย็นแล้วแหละเพราะว่าเขาตากฝนมาแล้ว
อยู่มุมนี่เบิ่งทุกคน อู้ เห็นน้อยเดียวเนาะอยู่พี่นี่ไกลบ่เห็นลาย ฮะ
มุมนี้ให้
มุมนี้เห็น
เด้
มันไกล
ไม่เรียนไปเลยเหรอ
ตัวเมืองสมุทรสาคร บ่ฮู้ว่ามันใจกลางเมืองหรือบ่แม่นเนาะ
น่าจะไม่แม่นติเลย
เอ่อยามมื้อค่ำมื้อคืน
แต่ว่า มันน่าจะตกทั่วนี่แล้วเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ โธ่อ้าโถมื้อนี้นี่ตกบ่หยุดเลยทุกคนตอนนี้ก็ยังบ่หยุด
บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเราตกบ่บ่ตก
บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเฮาตกบ่ตกอยู่เขตอื่น จังหวัดอื่นๆของทางประเทศไทยตกบ่ตกอันนี้ก็บ่ฮู้นะแต่ว่าอยู่เฮาเนี่ยโอ้ตกหนักทุกคน ฮะ
เอาอ้ายเอามาที่ฉัน
บ่บ่แม่นละเนาะก็ประมาณนี้ทุกคน
เข้าห้องก่อนบัดนี้บ๊ายบาย
อ่า อี พี นี้ก็จบส่ำนี้เนาะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป
อ้าวโถ่อ้าย
สบายดีบ๊ายบาย
กินข้าว
ครับ
ห้องหึงๆเลย
เข้าห้องกันเนาะพี่น้องเนาะเออ